สายฝนโปรยปรายลงมาในยามค่ำคืน เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน นนท์นั่งอยู่บนโซฟาเก่าๆ ที่เขาเพิ่งซ่อมแซมเสร็จหมาดๆ กวาดสายตามองไปรอบๆบ้านไม้หลังนี้ ที่บริษัทจัดหาให้เป็นที่พักสำหรับพนักงานที่ย้ายมาประจำสาขาใหม่ในต่างจังหวัด ด้วยความที่นนท์ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายและอยากมีพื้นที่ส่วนตัว เขาจึงตัดสินใจเลือกบ้านหลังนี้ ถึงแม้เพื่อนร่วมงานหลายคนจะบอกว่ามันไม่น่าอยู่ และไม่มีใครทนอยู่ได้นานก็ตาม บ้านไม้หลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ผนังไม้เก่าคร่ำคร่า เผยให้เห็นร่องรอยของกาลเวลา ส่วนพื้นไม้บางจุดก็ผุพังไปตามสภาพ นนท์ใช้เวลาช่วงวันหยุดทั้งหมดทำความสะอาดและซ่อมแซมมันด้วยตัวเอง เขาขัดพื้นจนเงาวับ ทาสีผนังใหม่ และจัดวางเฟอร์นิเจอร์อย่างเรียบง่ายทำให้บ้านกลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่แล้วความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในบ้านหลังนี้ คืนแรกที่นนท์ย้ายเข้ามาอยู่ เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่บนพื้นชั้นสอง และคืนต่อมา เสียงก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงเหมือนมีคนลากเก้าอี้ไปมา แล้วตามมาด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ ที่แสนเศร้าโศกและเยือกเย็น นนท์พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ว่าอาจเป็นเสียงลมหรือเสียงสัตว์ แต่ลึกลงไปในใจ เขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ เมื่อนานวันเข้า สิ่งที่นนท์ต้องเผชิญก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เงาของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นในมุมมืดของห้อง เสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากใต้เตียง และสิ่งของในบ้านก็ขยับที่เองบ่อยครั้ง คืนหนึ่ง ขณะที่นนท์กำลังหลับ เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกเหมือนมีคนกำลังลูบผมเขาอยู่ เมื่อเขาลืมตาขึ้น ก็เห็นผู้หญิงในชุดกระโปรงสีขาวซีด นั่งอยู่ที่ปลายเตียง เธอมีใบหน้าที่งดงามแต่ซีดเสียว ดวงตากลมโตของเธอจ้องมองมาที่นนท์ด้วยแววตาอันว่างเปล่าและแสนเศร้า เธออยู่ที่นี่ไม่ได้ เธอต้องไป ไปอยู่กับฉัน เสียงของเธอแผ่วเบา แต่กลับก้องกังวานอยู่ในหัวของนนท์ นนท์ตกใจจนตัวแข็งทื่อ เขาพยายามรวบรวมสติและภาวนาในใจอย่างร้อนรน จนกระทั่งร่างของผู้หญิงคนนั้นเลือนหายไป นนท์จึงรีบหยิบพระเครื่องที่แม่ให้มาคล้องคอเอาไว้และสวดมนต์จนกระทั่งรุ่งเช้า เมื่อนนท์ไปทำงานในวันรุ่งขึ้น พจน์เพื่อนสนิทและเป็นหัวหน้าแผนกของเขา เห็นนนท์มีท่าทางซึมเศร้าและใบหน้าอิดโรยจึงเข้ามาทักทาย เป็นอะไรวะนนท์ทำไมดูโทรมขนาดนี้ ไม่มีอะไรหรอกพี่ แค่นอนไม่ค่อยหลับ นนท์ตอบปัดๆ หรือว่าแกเจอบ้านไม้หลังนั้นเล่นงานเข้าแล้ว พจน์ถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันเคยบอกแกแล้ว บ้านหลังที่แกอยู่มีเรื่องเล่ากันมาว่ามันเคยเป็นบ้านพักของพนักงานคู่รักคู่หนึ่ง ผู้หญิงถูกแฟนหักหลังไปคบกับผู้หญิงคนอื่น เธอเลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในบ้านหลังนั้น ตั้งแต่นั้นก็มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ไม่มีใครอยู่ได้นานหรอก นนท์รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงที่พจน์เล่ามาตรงกับเรื่องราวที่เขาได้ยินมาจากเสียงกระซิบในยามค่ำคืน คืนนั้น นนท์กลับบ้านด้วยความหวาดผวา เขาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริง นนท์นั่งสมาธิและอุทิศส่วนกุศลกับหญิงสาวคนนั้นที่จากไป และสัญญาว่าเขาจะทำบุญให้เธอทุกวันพระ ขอให้เธอไปสู่สุคติ อย่าได้หลอกหลอนเขาอีกเลย หลังจากนั้นเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มเบาบางลง แต่หญิงสาวในชุดขาวก็ยังปรากฏตัวให้นนท์เห็นอยู่เสมอ เพียงแต่คราวนี้เธอไม่ได้มาพร้อมกับความน่ากลัวอีกต่อไป แต่มาด้วยรอยยิ้มที่แสนอ่อนโยนและแววตาที่เต็มไปด้วยความเหงา เธอปรากฏตัวในตอนที่เขากำลังทำความสะอาดบ้าน หรือตอนที่เขากำลังนั่งดูหนังคนเดียว เธอมักจะยืนมองเขาอยู่ห่างๆ และบางครั้งก็เผยรอยยิ้มบางๆออกมา จากความกลัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความคุ้นเคย และจากความคุ้นเคยก็กลายเป็นความผูกพัน นนท์เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้อีกต่อไป ทุกครั้งที่เขากลับบ้าน เขามักจะพูดคุยกับเธอเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง และบางครั้งเขาก็จะเล่าเรื่องตลกให้เธอฟัง เพื่อหวังว่าจะได้เห็นรอยยิ้มที่งดงามของเธออีกครั้ง ความรักระหว่างคนกับวิญญาณเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ นนท์หลงรักเธออย่างหัวปักหัวปำ เขาไม่สนว่าเธอจะเป็นผี ไม่สนว่าสังคมจะมองเขาเป็นคนบ้า เขารับรู้เพียงว่า เขาต้องการเธอและไม่อยากให้เธอจากไปไหน พจน์และเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ สังเกตเห็นความผิดปกติในตัวนนท์ได้ชัดเจน เขาเริ่มไม่สนใจการเข้าสังคม เลิกติดต่อกับเพื่อนฝูง และใช้เวลาทั้งหมดในบ้านไม้หลังนั้น พจน์พยายามเตือนนนท์หลายครั้งว่าสิ่งที่เขาทำมันอันตราย แต่ดูเหมือนนนท์จะหลงอยู่ในภวังค์ความรักจนไม่รับฟังใคร นนท์ แกต้องเลิกบ้าได้แล้วนะเว้ย แกกำลังหลงอยู่ในโลกของแกคนเดียว พจน์พยายามดึงสตินนท์กลับมา ไม่นะพี่ ผมไม่ได้อยู่คนเดียว เธออยู่กับผม เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในโลก นนท์ตอบด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก พจน์ถอนหายใจอย่างอ่อนใจ เขาตัดสินใจที่จะทำบางอย่างเพื่อช่วยเพื่อนรักของเขาให้หลุดพ้นจากวิญญาณร้ายนี้ให้ได้ พจน์ตัดสินใจไปหานนท์ที่บ้านไม้หลังเก่าเพียงลำพัง เขาตั้งใจจะชวนนนท์ไปทำบุญที่วัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณร้ายตนนั้น แต่เมื่อไปถึง พจน์เคาะประตูบ้านอยู่หลายครั้ง ก็ไม่มีใครมาเปิด จึงตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปเอง ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน พจน์ก็สัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่าง ภายในบ้านตกอยู่ในความเงียบงัน ไม่มีวี่แววของนนท์แต่แล้วสายตาของพจน์ก็ไปสะดุดกับภาพที่น่าสยดสยองตรงหน้า ในห้องโถง กลางบ้าน มีร่างของผู้หญิงในชุดขาวกำลังโอบกอดร่างของนนท์ที่ใช้เชือกแขวนคอตัวเอง อยู่กับคานไม้กลางบ้าน ผิวของเขาซีดเผือดไร้ชีวิต ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความรัก ก็กลับกลายเป็นว่างเปล่า ร่างของผู้หญิงคนนั้นหันมามองพจน์ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและแสนน่ากลัว เธอยกมือขึ้นโบกมือลาพจน์อย่างช้าๆ ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆ จางหายไปในความมืดมิด ในที่สุด เธอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวอีกต่อไป นนท์เองต่างหากที่กลับไปอยู่กับเธอในที่ที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้ ไปอยู่กับเธอในโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยความรัก และความตาย ตลอดไป